สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะวันนี้ก็ มีรถครอบครัว7ที่นั่งเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปี 2018 จดทะเบียนใช้งานปี 2019 นะครับ ได้เป็นสีขาวด้วยนะครับ เป็นตัว 2.4 Sigma 4 นะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ ผมแนะนำเลยคันนี้นะฮะรถสวยมากนะครับ อันนี้คือยังปรับสภาพยังไม่เต็ม 100%นะครับนะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ All New Fortuner 2.4 V นะครับ Sigma 4 นะครับ Auto นะครับ ปี 18.19 นะครับ ในส่วนตัวเลขไมล์อยู่ที่แสนนิดๆนะครับ นะค่าตัวป้ายแดงตัวนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ1.5 ล้าน1.6 ล้านนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเปิดขายเพียงนะครับ 859,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับ รถสวยมากใครที่สนใจนะครับ นะเครดิตดีไม่มีชนเครดิตดีไม่มีประวัติแบ็คลิสต์หรือว่าล่าช้าต่างๆนะครับนะสามารถออกรถแบบ0บาทไม่ต้องใช้เงินได้เลย แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.69 นะครับผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปีนะฮะ7 ปี ดอกเบี้ยก็แค่ 4.49 นั่นเองนะครับนะสำหรับลูกค้าติดแบ็คลิสต์ก็ออกได้นะ แต่อาจจะต้องใช้งบดาวน์เยอะหน่อยนะฮะเพราะว่ายอดจัดมันได้แค่ 400,000เท่านั้นเองนะครับ นะสำหรับคันนี้ 859 นะผ่อนก็อยู่ประมาณ 14,000ประมาณนั้นนะครับ ก็ลองนะครับ ดูนะฮะสนใจสอบถามเงื่อนไขต่างๆ ก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 084 384 8404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ นะก็อ่ะมาดูกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะฮะขนาด 2.4 ลิตร 150 แรงม้านะครับนะ ไฟหน้าก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบ bi-beam LED projector แบบนี้ มี daytime มาให้นะฮะกระจังหน้าสีโครเมียมนะฮะสไตล์นะฮะคุกกี้แบบนี้เลย นะครับนะมีไฟเลี้ยวแถมให้นะฮะคันนี้นะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ ตัวรถนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะฮะรับประกัน body โครงสร้างนะ ฮะผมรับประกันเลยนะคันนี้นะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม นี่เลยนะครับ ในส่วนของตัวนะครับ ล้อยางนะครับ คันนี้ได้เป็นยางมิชลินนะฮะ Primacy SUV Plus นะครับ นะล้อแม็กขอบ 18 นะฮะได้เป็นดิสเบรก4ล้อแล้ว ยางปี 2022 นะบันไดข้างก็สเปคเดิมนะฮะกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับ กระจกนะฮะด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้โตโยต้าแบบนี้เลยนะครับภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะครับ นะอ่ะเดี๋ยวดูนะครับ สีเสือตัวรถนะครับผม นี่เลยนะฮะสีไม่มีเพี้ยนนะฮะมีเป็นสีขาวมุกด้วยนะครับ มี roof rack มาให้นะครับกุญแจ keyless นะฮะสามารถกดนะฮะล็อกทั้งซ้ายและขวาตรงนี้ได้เลย อ่ะในส่วนตัวภายในนะครับแผงประตูนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตนะฮะเดิมๆนะฮะ sealer ต่างๆเดิมๆเลยนะครับ น็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับนะครับ อ่ะมาดูภายในนะครับ น็อตด้านข้างประตูนะฮะเดิมสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับนะ ตะเข็บล่ะนะฮะตะเข็บโหแกะยากมากนะครับตะเข็บเรียงสวยนะครับตัวนี้จะเป็นยิงนะฮะสปอตหุ่นยนต์มานะฮะ นะครับด้านข้างนะครับใสๆเลยนะครับเบาะนะครับ อ๋อเบาะตัวนี้ยังเป็นเบาะนะครับไฟฟ้านะฮะฝั่งคนขับนะครับผม นี่เลยนะครับ นะเป็นไฟฟ้าฝั่งคนขับผมขอดู นะฮะตัวนี้ก่อนว่า รถคันนี้โมเดลนะครับอ๋อโมเดลปี18แท้นะครับ นะฮะปกติแล้วนะครับไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมคันนี้ได้เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับเฉยๆ นะปกติปี17เนี่ย มันจะเป็นได้เป็นไฟฟ้าคู่หน้านะ อันนี้ไม่แน่ใจถ้าใครรู้นะฮะคอมเมนต์บอกหน่อย นะมี cool box มาให้นะครับแต่เบาะด้านหน้าจะเป็นวัสดุพลาสติกนะครับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันได6 speed นะฮะมี Eco Mode Power Mode มาให้นะครับ นะ DAC นะฮะขึ้นลงทางลาดชันมีตัวเกียร์4นะครับ L Auto จอ Touch Screen นะฮะ7นิ้ว ภายในห้องโดยสารเนี่ยสวยๆเลยนะครับ อ่ะมาดูแถวที่2นะครับ อันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับดูนะครับผม มีตัวล็อกกันเด็บเปิดนะฮะ นะดูตัวรถนะครับ ห้องโดยสารสะอาดเลยบงเบาะต่างๆสวยๆมาดูรถมาทดลองขับกันได้นะฮะ แอสซงแกซีต่างๆสวยไฟท้ายนะฮะ Guiding Light นะฮะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้แล้วก็มีในส่วนของตัว นะครับ โลโก้นะฮะ Sigma 4 ติดมาให้นะครับ ประตูได้เป็นประตูไฟฟ้านะครับ นี่เลยนะฮะสะดวกสบายต่อการใช้งาน นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับนะตะคงเม็ดอาร์ตตะคงตะเข็บเม็ดอาร์ต นะครับเห็นไหมนะครับ เบาะแถวที่3ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Fortuner อยู่แล้วนะฮะที่แขวนด้านข้างนะครับ นะเดี๋ยวตัวกันทรงกันสาดเดี๋ยวติดให้นะครับนะนี่คือ ยังปรับสภาพยังไม่เต็มร้อยนะฮะ มาดูรถมาทดลองขับกันได้นะฮะเสรีไทย64ท้ายซอยนะฮะเปิดทุกวันเลยเวลา9โมงถึง6โมงเย็นนะครับ นี่เลยนะครับ นะแผงประตูนะครับประตูไฟฟ้านะกระจกไฟฟ้าออโต้4บานเลยนะครับ นี่นะครับเป็น push start เลขไมล์นะครับ 107,000 โลนะครับ นี่นะฮะสตาร์ทติดง่ายนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ท อย่าเบรกนะฮะกดปุ่มได้เลย นี่นะฮะติดง่าย นะครับสวยๆ นะฮะพวงมาลัยต่างๆสวยๆเลยนะครับ รถของเรานะฮะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอยู่แล้วนะครับ รับประกันบอดี้โครงสร้างนะครับ L Auto นะครับแบบนี้ นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะฮะโทรหาผมได้เบอร์ 0843848404 นะครับหรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ก็ได้ นะครับดูห้องเครื่องนะครับตัวน็อตไม่มีขยับนะครับ ห้องเครื่องสวยๆเลยคานนูนทางหน้าต่างๆนะรถจะเป็นนะครับรถ เดือนนะฮะธันวานะครับ เดือนธันวาปี 2018 นะครับนี่เลยนะฮะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสตาร์ทติดง่ายเครื่องสวยรถสวยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ สนใจนะฮะคันนี้ทำไงนะครับก็ติดต่อหาผมได้เลย 0843848404 นะครับหรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลย เข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เราเปิดทุกวันเวลา 9 โมงถึง6 โมงเย็นนะฮะสำหรับวันนี้ผมมะยูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ